สวัสดีครับนะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาชม ในเรื่องของสมุนไพรนะครับ พามาชมในเรื่องของสมุนไพรว่า ผมใส่สมุนไพรเป็นยังไงนะครับ แบบไหนบ้างนะครับ พามาชมนะครับ นี่คือสมุนไพรนะครับเดี๋ยวให้ดู นี่คือสมุนไพรนะครับ ไม่มีใครใส่ให้ขนาดนี้ครับผมสมุนไพรแท้100%แน่ๆนะครับ ครบทุกอย่างนะครับ ครบทุกอย่างนะครับ สมุนไพรนะครับ ใครชอบนะครับในการ เลี้ยงไก่นะครับผม ให้ไก่ คึกให้ไก่สดนะครับโดยสมุนไพรแท้100%นะครับ ไก่ตีมาไม่โทรมนะครับ ลองเอาไปใช้ดูนะครับพี่กระปุกละ100 บาทเท่านั้นนะครับผม ก็สนใจก็ 0847880897 นะครับพี่ทักมาคุยกันนะครับ หรือ add ไลน์นะครับผม add ไลน์ที่เบอร์นี้เลยนะครับ 0847880897 พี่เมมเบอร์ผมลงเครื่องนะครับ ก็มันก็จะเด้งขึ้นมาเลยนะครับ ก็สมุนไพรแท้นะครับก็ ผมก็จะใส่ให้แบบเต็มๆเลยนะครับในส่วนของเรื่องสมุนไพรนะครับ เพราะว่าผม รู้ดีว่าไก่อะ เวลาเขาได้กินสมุนไพรมากๆนะครับเยอะๆเนี่ยเขาจะ มีความตื่นตัวคึกนะครับ อยากต่อสู้นะครับ เพราะว่าเราลองกับไก่เราแล้วนะครับ ไก่จะคึกเป็นพิเศษนะครับสังเกตได้เลยแล้วก็ที่สำคัญนะครับ ระบบขับถ่ายเนี่ยดีเยี่ยมนะครับระบบขับถ่ายเนี่ยสุดๆนะครับ ระบบขับถ่าย แล้วก็ในเรื่องเลือดนะครับผมอันนี้จะมีส่วนผสมของ ว่านชักมดลูกนะครับพวกนี้จะทำให้เลือดลมเลือดข้างในดีมากๆนะครับ พอไก่เราเลือดลมดีนะครับมันก็ จะส่งผลนะครับออกมาทางหน้าตานะครับไก่จะคึกสมบูรณ์นะครับสดใหม่ สดเลยนะครับ ก็ยังไงก็ฝากพี่ๆนะครับผมเถื่อนไก่ชนนะครับผมสมุนไพรแท้ 100% สูตรปลาช่อนแท้ 100% นะครับ อันนี้นะครับ ให้ดูชัดๆนะครับพี่เยอะ เยอะมากๆนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ อันนี้ให้กินวันละ2 เม็ดนะครับผมเช้า1เย็น1นะครับผม หรือใครอยากให้มันแบบคึกสุดๆนะครับหรืออาทิตย์ที่กำลังจะออกชนนะครับ ก็ สมมติ วันอาทิตย์ออกชนนะครับผมก็ ให้กินเลยนะครับ2 เม็ดอะไรเงี้ยครับเช้า2เย็น2อะไรเงี้ยครับ ได้เลยนะครับ ก็ยังไงก็มาฝาก นะครับ ชุดเลี้ยงนะครับ ชุดเลี้ยงตัวเดียวนี่แหละครับ ไม่ต้องหาอะไรเสริมนะครับ ไม่ต้องไปหากล้วยบอระเพ็ด นะครับ หรือเป็นโปรตีนนะครับ อันนี้เราก็ใส่ไปให้หมดแล้วนะครับ โดยปลาช่อนแท้ของเรานะครับ ก็ ยังไงก็ถ้าใครชอบเหมือนผมนะครับ โดยใช้สมุนไพรแท้ 100% ในการทำยาไก่ในการทำยาบำรุงนะครับ หรือเลี้ยงชนนะครับผม ก็ มาถูกทางแล้วนะครับ ก็ยังไงก็ฝากพี่ๆนะครับผม ติดตามหรือเอาไปลองเลี้ยงดูนะครับผม 3-5 วันเนี่ยเราจะเห็นผลละนะครับผม ตอนนี้ออเดอร์เริ่มเข้ามาเยอะมากนะครับ เพราะว่า ลูกค้าเอาไปค่อนข้างเห็นผลชัดเจน 100% เลยนะครับผม ก็ยังไงฝากชุดเลี้ยงนะครับผม ตัวเดียวนี่แหละครับ ไม่ต้องเยอะเลยครับ กระปุกเดียว100เดียวนะครับทำให้ไก่สดไก่คึกได้นะครับ สมุนไพรขนาดนี้ไก่มันจะไม่คึกได้ยังไงครับ โอเคครับพี่ๆก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม ก็ถ้าสนใจก็ทักมานะครับผม 0847880897 นะครับผม สรรพคุณนะครับบำรุงไก่บำรุงร่างกายนะครับ พี่บำรุงเลือดกินข้าวดีระบบขับถ่ายดีบินดีไม่มีหมดนะครับผม นะครับ ไก่กินได้นะครับ อันนี้คือสติกเกอร์เก่านะครับ 80 เม็ดนะครับ เราจะให้ไป 90 เม็ดนะครับ ในราคา 100 บาทนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ